ก็สวัสดีพี่ๆนะและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาตกปลา ที่หาดวอนนะครับ ผ่านหาดวอนครั้งนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ วันนี้เอาก็จะลมแรงเลยนะครับ พอจะมีตัวไหมครับ น้ำลงเยอะเลย เดี๋ยวเราต้องเดินไปตกข้างในนะครับสุดสะพานเลยนะ ชมบรรยากาศนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเรือประมงหาปลา มีนานาเขาหว่านแหกันอยู่ หว่านแหทอดแห เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผม จะมีตัวไหมครับวันนี้ ตกปลา ลมแรงจริง เดินมาสุดสะพานแล้วนะครับ ตกแถวนี้นะครับ จะหย่อนแถวนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ น่าจะพอได้อยู่นะดูนะ ก็ลมไปหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็มากับน้องชายเกม Channel เช่นเคย เกมซิ่งนะครับเกมลูกซิ่ง เดี๋ยว
กล้องไม่ถ่าย
อุปกรณ์ยังไม่เสร็จเลยครับผมน้องมาแล้วเห็ดโคนตัวใหญ่ด้วย โอ้
เยอะเลยกินตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เหรอ เตรียมอุปกรณ์ก่อน มาแล้วครับผม หั่นกุ้งยังเกม
นั่นไงจะหมดแล้ว พี่เอาน้ำไงอะ
เอาน้ำมาด้วย เก็บอุปกรณ์ออกก่อน
เอาน้ำเอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน
ตักน้ำใส่ก่อนครับ
กินเลย
เหรอ โอเค เอาน้ำก่อน หูจะฉีกเนี่ย ตักน้ำ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวยกไม่พอแล้ว
โอเค น้ำก่อนใส่ อ้าว แจ่มเลยตัวแรกโอ้ยไซส์ดีเลย โอเค เอาแบบนี้มีลุ้นนะครับไซส์สวยอย่างนี้ กุ้งทำไมมันเละอย่างนี้เกม
บอกว่ากุ้งมันไม่สดจังวะ มันไม่มีน้ำแข็งแช่ไปสิ
ก็เจ้าของร้านเขาบอกว่ากุ้งสดนะ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ลมหน่อยนะครับผม โยนไกลไหม ฮะ ต่อแล้ว อยู่แล้ว ไม่รู้ปลาอะไรตอด เดี๋ยวดูก่อน ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหมน่าจะอยู่ เห็ดโคนมาแล้ว2 ตัวครับผม มาแล้วครับ อันแรกโดน2 แต้มนะฮะ เก็บก่อนนะครับ แต้มแต้ม โคนนะฮะแบบนี้ก็สนุกนะฮะ เอาใกล้ๆดูดิ ไกลไปป่ะ
ปลาอะไรกิน ต้องหลุดปะ ปลาไหนวะกินวะหรือว่าใหญ่
ดึงแล้วเกม
เกี่ยวก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว ลูกปลาอะไรครับผม โอ้ดึงแรงอยู่ตึกตึกถ้ากินแบบนี้ปลาเห็ดโคนแน่นอน มาแล้ว1 แต้ม ร้อย ตัวไม่ใหญ่นะตอนนี้ ทอด ตัวละคำเลยนะเนี่ย นี่เอานะครับผม กุ้งมันเหลืออยู่นะ ชิ้น2 ชิ้นพอดี โยนใกล้ๆนี่ฮะ เกมกินแล้วนะ
หลอดเบามากเลยสิ
ต่อแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วโอ้แรงด้วยตัวนี้ แรงอยู่แรงอยู่ หนึ่งแต้มมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม
ดีวะ
เห็ดโคนทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เดี๋ยวโยนออกไปไกลหน่อย ลมหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆนะและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่มันจะมีลมหน่อย กินแล้วครับผม กินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
เดือดดีกันปะ
มาแล้ว รู้กี่ตัว ผม น่าจะเห็ดโคนนะแบบนี้ มาแล้ว หนึ่งหรือสอง โอ้ตัวเดียวอ่ะ มาหนึ่งตัว มาแล้ว ครับ ตัวไม่ใหญ่เลยนะเยี่ยม ไปไกลหน่อย ลมแรง กินแล้ว ตอดเบาๆแล้วเกม
อืม อืมมันรู้ยากเลย เดี๋ยวเรา
ตอดไม่แรง ตัวเล็ก อ่ะอยู่แล้วอยู่แล้วรอบนี้ มาแล้ว มาแล้ว ลม ดูนะครับค่อยๆ เห็ดโคนมา1 2 3มาแล้วครับ มาแล้วครับ3แต้มนะ
โอ้โห
มา3แต้มแล้วรอบนี้ เก็บทีเดียวครับ แบบนี้ก็มันนะครับผม เสียอย่างเดียวที่ลมแรงไปหน่อยนะครับ